โอเคค่ะ สวัสดีนะ <coughs> ถ้ามีเสียงอะไรแทรกต้องขอโทษ อันนี้ก็จะเป็นคลิปแกะขนมคลิปที่ 4 ก็จะแกะเป็นขนมมาใหม่ของใหม่เลย เป็นป๊อปซ่า แบบ รสโคล่าหรือกลิ่นโคล่านี่แหละค่ะ มาใหม่ เนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวไปตัดกัน ก็ยังใช้กรรไกรตัวเดิมๆ เห็นไหม แป๊บนึงนะคะ โอเคเราก็คือไปเปิดไฟมาเพื่อให้เห็นชัดขึ้น นี่ อยากลองนะ เขาบอกต้องคลุกให้ทั่วๆ มันจะได้อร่อย นี่ อร่อยอะ แต่ผงมันเปรี้ยวดีนะ เราชอบ มันจะเป็นแบบอารมณ์แบบโคลาแหละ
ใครที่ใช้เส้นทางนั้นก็หลีกเลี่ยงด้วยนะคะ เพราะคาดว่าอาจจะต้องมีการระดม
แบบว่า ใครยิ่งแตะเยอะแบบอารมณ์แบบคนกินเปรี้ยวมาก
เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไร
อย่างเราเนี่ยเราเป็นคนชอบกินเปรี้ยว
ต่อกันที่ความคืบหน้าคดียักยอกเงินสถาบันเทคโนโลยีราชกระบังนะคะซึ่งล่าสุดพันตำรวจเอกวีรภพภูริเดชค่ะรักษาราชการแทนผู้กำกับหนึ่งกอง
ไม่ค่อยเห็นใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะตัดให้นะคะ
ทางกองปราบปราม
ตัดประมาณนี้นะ
ออกหมายจับไว้ทั้งหมดจำนวน9คนนะคะ
เดี๋ยว
ตำรวจตรวจสอบข้อมูลพบว่าธีรัตน์
นี่ เดี๋ยวตัดไม่ได้
ที่ถูกออกหมายจับนั้นตอนนี้หลบหนี
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไปตัดก่อน
ติดตามจาก
เย่ตัดได้แล้วก็ชัดขึ้นเยอะเลย
ว่านายกิติศักดิ์
นี่
ทรัพย์สินเป็น
หมุนหมุนบิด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 หมุนหมุน
หมดนะคะ
นี่
พบว่ากลุ่มผู้ต้องหามีการทยอยไปเหลือบ้านและรถยนต์
อร่อยเลย
อายัดทรัพย์สินดังกล่าวไว้ด้วยเช่นกันค่ะอย่างไรก็ตามพนักงาน
แต่เราไม่ค่อยชอบมันเนี้ย
ความคืบหน้าของคดี
มันแบบ
พรุ่งนี้นะคะที่กองปราบปรามค่ะ
มันอร่อยนะแต่รสชาติมันฝืดๆไงไม่รู้อ่ะ นี่ เดี๋ยวจิ้มให้ดูแค่ครั้งเดียว เฮ้ย โอ้ โอ้ชอบ หาซื้อได้ตามเซเว่นนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปและนี่นะ ไปด้วย ลูกอมอันนี้ โอเคค่ะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะ